สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะ ที่มีดีกรีสูงกว่า สาม ที่สามารถใช้แนวคิดจากการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสอง ข้อที่ สิบสอง กับข้อที่ สิบสาม ค่ะ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของบทที่ สอง นะคะ โอเค อ่ะมาเริ่มกันเลยข้อที่ สิบสอง นะคะ x กำลังสองลบ สิบ x กำลังสองบวก เก้า แบบนี้ครูก็จะแยกตัวประกอบเป็น สอง วงเล็บนะคะ x กำลังสี่เกิดจาก x กำลังสองคูณกับ x กำลังสองค่ะ และอะไรที่คูณกันได้เก้าคะ บวกลบกันได้สิบ นั่นก็คือ นั่นก็คือ เก้า กับ หนึ่ง นะคะ x กำลังสองคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสี่ เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้านะคะ เช็คพจน์กลางก็เอาใกล้คูณใกล้นะคะ เก้า x กำลังสองแล้วก็ x กำลังสองคูณหนึ่งก็จะได้ x กำลังสองนะคะ เครื่องหมายบวกแสดงว่าสองวงเล็บจะต้องใส่เครื่องหมายเป็นไงกันคะ เหมือนกัน เหมือนกันจะใส่อะไรล่ะ จะใส่บวกหรือใส่ลบก็มาดูตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็นลบก็ใส่ลบทั้งสองวงเล็บ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วลองเช็คพจน์กลางนะคะ ตัวนี้ได้ลบ เก้า x กำลังสอง ตัวนี้ได้ลบ x กำลังสองนะคะ ก็จะลบ เก้า x กำลังสองบวกลบ x กำลังสองก็เท่ากับลบ สิบ x กำลังสองถูกต้องค่ะ แสดงว่าการแยกตัวประกอบถูกต้องนะคะ สังเกตเห็นว่าในวงเล็บยังสามารถแยกเป็นผลต่างกำลังสองได้อีกนะคะ ซึ่งขอเขียนให้นักเรียนเห็นภาพนะคะ มันก็คือ x กำลังสองลบกับ เก้า ก็คือ สามกำลังสองนะคะ ส่วน หนึ่ง ก็คือ หนึ่งกำลังสองนั่นเองนะคะ วงเล็บแรกก็แยกได้เป็นสองวงเล็บ วงเล็บหลังก็แยกได้เป็นสองวงเล็บนะคะ บางคนอาจจะลืมคุณครูสูตรผลต่างกำลังสองเป็นยังไง นี่ไงคะ สูตรผลต่างกำลังสองเป็นแบบนี้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าหน้าหลังหลัง อันนึงเป็นลบ อันนึงเป็นบวกนะคะหน้าก็คือ x ค่ะ x x หลังก็คืออะไรคะ หลังก็คือเลข สาม ก็ใส่ สาม นะคะ สาม มาวงเล็บนี้หน้าก็คือ x ค่ะ หลังก็คือ หนึ่ง นะคะ อันนึงเป็นลบ อันนึงเป็นบวก อันนึงเป็นลบ อันนึงเป็นบวก ข้อที่ สิบสอง นะคะ ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบสาม คูณ x บวกสาม คูณ x ลบหนึ่ง คูณ x บวกหนึ่ง ค่ะข้อ สิบสาม นะคะ x กำลังสี่ลบ ยี่สิบเก้า x กำลังสองบวก หนึ่งร้อย นะคะ คุณครูก็จะแยกได้เป็น x กำลังสองคูณ x กำลังสอง x กำลังสองคูณ x กำลังสองได้ x กำลังสี่ค่ะ ส่วนหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยก็เอาสี่คูณยี่สิบห้านะคะสี่คูณยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยอ้าวบางคนอาจจะถามคุณครูว่าสิบคูณสิบก็ได้หนึ่งร้อยนะทำไมครูไม่เลือกใช้เพราะว่าครูดูจากพจน์กลางนะคะอะไรที่คูณกันได้หนึ่งร้อยบวกหรือลบกันแล้วได้ยี่สิบเก้าก็คือสี่กับยี่สิบห้านะคะเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกแสดงว่าสองวงเล็บนี้คุณครูจะต้องใส่เครื่องหมายเป็นไงกันคะเหมือนกันใส่อะไรล่ะก็มาดูอ่ะใส่ลบแสดงว่าใส่ลบทั้งสองวงเล็บนะคะถ้าอยากรู้ว่าแยกตัวประกอบถูกไหมเด็กๆก็ลองเช็คดูค่ะใกล้คูณใกล้ลบสี่คูณ x กำลังสองได้ลบสี่ x กำลังสองค่ะ x กำลังสองคูณลบยี่สิบห้าก็ได้ลบยี่สิบห้า x กำลังสอง ลองเอาบวกกันนะคะ ลบสี่กำลังลบสี่ x กำลังสองบวกลบยี่สิบห้า x กำลังสองก็จะมีค่าเท่ากับลบยี่สิบเก้า x กำลังสองตรงพอดีนะคะสี่คูณยี่สิบห้าก็ได้หนึ่งร้อย x กำลังสองคูณ x กำลังสองก็ได้ x กำลังสี่ทีนี้เด็กๆสังเกตเห็นว่าในวงเล็บในวงเล็บยังสามารถแยกเป็นผลต่างกำลังสองได้นะคะเพื่อความชัดเจนคุณครูก็จะเขียนนะคะ อีกครั้งหนึ่งซึ่งสี่ก็คือสองยกกำลังสองนะคะและยี่สิบห้าก็คืออะไรคะ ก็คือห้ายกกำลังสองนั่นเองนะคะวงเล็บแรกก็สามารถแยกได้เป็นสองวงเล็บ วงเล็บที่สองก็สามารถแยกได้เป็นสองวงเล็บนะคะคนไหนที่ยังจำสูตรผลต่างกำลังสองไม่ได้นะคะคุณครูจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งมาแล้วผลต่างกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังค่ะอ่ะโอเคหน้าวงเล็บแรกก็คือ x ค่ะ หลังวงเล็บแรกก็คือสองค่ะ อันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกหน้าวงเล็บหลังก็คือ x ค่ะ หลังวงเล็บหลังก็คือห้าค่ะ อันนึงเป็นลบแล้วก็อันนึงเป็นบวกข้อที่สิบสามแยกตัวประกอบได้แบบนี้เลยนะคะก็คือได้ x ลบสองคูณ x บวกสองคูณ x ลบห้าคูณ x บวกห้าค่ะข้อที่สิบสามเรียบร้อยค่ะ ค่ะสรุปท้ายบทนะคะว่าการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปผลบวกของกำลังสามในกรณีทั่วไปถ้า แทนได้เนี่ยมันจะมีการแยกตัวประกอบที่อยู่ในรูปของผลบวกนะคะซึ่งได้แก่หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะและอีกแบบหนึ่งก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสามนะคะซึ่งได้แก่ หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะและการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามอาจทำได้โดยการจัดพหุนามนั้นให้อยู่ในรูปของ ผลต่างกำลังสองค่ะ ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ แล้วก็ยังสามารถจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งมีสองสูตร คือสูตรที่เป็นบวกกับสูตรที่เป็นลบนะคะ นั่นก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองกับสูตรที่เป็นลบหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ หรือนำแนวคิดในการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองที่อยู่ในรูปแบบอื่นๆมาใช้นะคะ ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพเป็นคนดีและเป็นคนเก่ง ขอจบบทที่สองเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ